โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนใส่ รหัสนะครับ โค้ดของขวัญนะครับ ก็คือคลิปที่ผมทำไปคลิปแรกนะครับ คือใส่โค้ดของขวัญนะครับ แล้วมีเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์มาว่าหาที่ใส่ไม่เจอว่าที่ใส่มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอย่างละเอียดเลยนะครับ มันจะมีอยู่2วิธีนะครับ วิธีแรกไปที่มุมซ้ายบนนะครับ แตะเข้าไป แล้วมันจะมีคำว่าแลกเปลี่ยนรหัสนะครับ คลิกเข้าไปตรงคำว่าแลกเปลี่ยนรหัส มันก็จะขึ้นให้เราใส่โค้ดของขวัญนะครับ ที่ผมให้ไปในคลิปแรกนะครับ ก็เราก็ใส่โค้ดแล้วก็กดรหัสยืนยันแล้วก็กดแลกได้เลยนะครับ วิธีที่2ครับ เดี๋ยววิธีที่2ครับ ให้เพื่อนๆมาที่คำว่าตั้งค่าครับ มุมขวาล่าง คลิกเข้าไปที่คำว่าตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงศูนย์ผู้ใช้งานนะครับ คลิกเข้าไป ก็จะเจอคำว่าแลกเปลี่ยนรหัสของขวัญครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็มันจะขึ้นมาที่หน้าเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดของขวัญที่เรามีนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กดยืนยัน แค่นี้ครับ มีอยู่2วิธีก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาวิธีไหนเรื่องไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้ไขมาให้เพื่อนๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม